Oh my God.
โอเค ฟังนะ คือเรื่องมันเป็นงี้ มันรู้ว่าเธอชอบคนตลกก็เลยต้องฝึกเล่นมุกตลอดฝึกเล่นมุกตลอดฝึกเล่นมุกตลอด ไม่รู้ว่าเธอจะชอบมันไหมถ้ามันไม่คนไม่ค่อยตลก คนไม่ค่อยตลก เฮ้ย ถูกแล้ว
ถ้าเธอยังสงสัยจะพูดอยู่จริงไหม อันนี้มันเป็นใครก็บอกเลยว่าเธอจะเซอร์ไพรส์หวังจะถูกใจ ฉันก็แค่มาพูดแต่กลัวเธอจะคิดหนัก รอให้เธอได้รู้จักเขาดีกว่า
ทั้งที่เขา รักจริงไม่เคยจะทอดจะทิ้งไม่เคยจะทำให้ใครต้องเสียใจ แต่เพราะว่าเขาไม่ขี้อายก็เลยไม่กล้าพูดออกไปได้แต่ฝากฉันมาถามว่าเธอจะมีใจ
มีใครตอนเด็กๆไม่ค่อยเชื่อคำพูดว่าโตมาเดี๋ยวก็รู้เองว่ามันเหนื่อยขนาดไหน แบบเราปะ ตอนเด็กอะเราไม่เชื่อเลยนะเราก็แค่คิดว่ามันจะเหนื่อยอะไรขนาดนั้นวะทำงานหาเงินกลับบ้านมาก็นอนไม่เห็นจะเหนื่อยตรงไหนเลย แต่พอลองโตขึ้นมาจริงๆมึง มันเหนื่อยขนาดที่เราไม่สามารถที่จะพูด อธิบาย แล้วเราก็เป็นอีกหนึ่งคนนะที่ไม่ชอบคำพูดพวกนี้เลย ไปทำอะไรมาเหนื่อย แค่นี้เหนื่อยเหรอ งานมันหนักขนาดนั้นเลย เอ้า มึงการเติบโตของแต่ละคนมันไม่เท่าเทียมกัน การทำงานของแต่ละคนมันไม่เท่าเทียมกัน ถ้าการที่กูบ่นว่าเหนื่อย มันทำให้มึงรู้สึกว่าแค่นี้เหรอ กูก็จะรู้สึกว่ากูจะไม่พูดกับมึงดีกว่า เพราะฉะนั้นนะคะทางที่ดี เวลามีคนบ่นกับเราว่าเหนื่อย ไม่ต้องพูดคำว่าไปทำอะไรมาไม่ต้องพูดคำว่าสู้ๆไม่ต้องพูดอะไรเลย ใช้ภาษากายค่ะ กอดเขา นั่นคือการให้กำลัง
เมื่อเราผ่านบทเรียนชีวิตมากขึ้น มันจะทำให้เราเรียนรู้ได้ว่า
Make me
เราไม่จำเป็นที่จะต้องมีคนรอบตัวเยอะ แต่ขอแค่มีคนจริงใจที่อยู่เคียงข้างเราก็พอ คนที่คอยให้กำลังใจเรา และเป็นที่ปรึกษาดีๆให้กับเรา ในวันที่เราต้องเผชิญกับอุปสรรค คนที่เห็นคุณค่าของเรา ในวันที่เราแทบจะไม่เห็นคุณค่าของตัวเองเลย คนที่คอยส่งพลังบวกให้กับเรา ในวันที่เราเหนื่อยล้าและอ่อนแรง จงเลือกคนข้างๆให้ดีๆ
Make me
เพราะมันจะมีไม่กี่คนที่เขาจะจริงใจกับเราจริงๆ จำไว้นะ